ฮาล์ฟมาราธอน 21 กิโลเมตร ชาย 50 ถึง 59 ปีนะคะ ลำดับที่ 1 คุณบุญเชิดแก้วทองมา แพรกษารันเนอร์ค่ะ ลำดับที่ 2 คุณวิทยาพลฉิมพันธ์สวนสมเด็จย่านนทบุรีค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ คุณผจญลินดวนทีมสมัยนิยม อันดับที่ 4 คุณบรรจบยศนนท์สวนสมเด็จย่านนทบุรีค่ะ และอันดับที่ 5 นะคะ พันตำรวจโททรงชัยสายลวดแก้วสนามเทพรันเนอร์ค่ะ เดี๋ยวหญิง 50 ถึง